คุณกำลังหาปืนพกดีๆใช่หรือไม่
Watch yourself.
มีระบบยิงแบบ burst fire และระบบยิงแบบ
Grineer are on the way.
auto มันถูกฟิวชั่นมาในปืนเดียวกัน ในปืนที่มีชื่อว่า Quatz ปืนพกสี่ลำกล้องขนาดกระทัดรัด เหมาะแก่การใช้ระยะกลางถึงใกล้ เป็นอาวุธที่มี fire rate สูงแต่แลกมาด้วย damage ต่ำ แต่สิ่งที่ได้มาคือพลังไฟฟ้าที่มีอยู่ในปืน เป็นท่าที่ติดมาในปืนตั้งแต่เริ่มต้น มีระบบการยิงแบบสองโหมด แบบ auto และแบบ burst fire จงจำไว้อย่าง การยิงแบบ auto การยิงแบบ burst fire มันจะต่างกันที่คิกับ status charge เท่าที่ลองใช้ดู การยิงแบบ auto ไม่ค่อยนิยมในการยิงระยะไกลถึงไกลมากๆไม่ได้ แต่ต่างกันที่ burst fire burst fire สามารถยิงตั้งแต่ไกลถึงไกลมากๆได้อย่างแม่นยำ แต่ก็ยังเสียเปรียบในเรื่องศัตรูระยะประชิด แต่ก็สามารถแก้ด้วยการยิงแบบ auto กวาดศัตรูไปให้เรียบ หรือคุณจะเลือกจะที่จะถอย แล้วก็ค่อยๆเอาปืนยิงระบบ burst fire ยิงเคลียร์ไปทีละนัดทีละนัด แต่อาวุธชิ้นนี้ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกัน ตรงที่ว่าไม่สามารถยิงศัตรูที่มีความอึดมากๆก็ได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะยิงศัตรูที่มีเลเวลมากกว่า ห้าสิบ ขึ้นไป มากกว่านั้นหน่อยได้ แต่อาจจะใช้กระสุนเยอะไปหน่อย แต่ข้อเสียของมันก็คือ magazine size หมดเร็วมาก การยิงแบบ burst fire มันยิงทีละสี่นัด แต่การยิงแบบ auto กระสุนมันพรืดพรืดพรืดออกไปหมดเลย มันเลยเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ กระสุนมันจะต้องหาเก็บตามทางมันแทบไม่พอเลยอะในพวก Exterminate และด้วย damage ที่ต่ำของมันตั้งแต่เริ่มทำให้เราต้องบิวปืนให้มันมี damage สูงเข้าไว้ทำให้เราต้องเปลือง forma ในการใช้งานมันอีก สำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจบางช่วงบางตอนด้วยครับ ตอนหน้าจะเป็นปืนอะไรมาติดตามกันนะครับ สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ